และที่การภาวนากับลมหายใจเขาออกที่ทำเพื่อจิตเป็นสุข ถ้าภาวนาไปภาวนาไปรู้ลมหายใจเขาออกไปจิตก็เริ่มหายเหนื่อย ทีแรกจะมีความรู้สึกว่าจิตหัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นเร็วนั่นคืออาการเหนื่อยจากการงานมา ถ้ากำหนดรู้ลมหายใจเขาออกด้วยภาวนาด้วยภาวนาแบบสบายๆให้ใจตามสบายๆสักประเดี๋ยวเจียวใจจะเริ่มเรียบ การเต้นเร็วและเต้นแรงหัวใจจะเบาตัวลงจิตจะมีความสุข ตอนนั้นจิตเริ่มเป็นสมาธิเข้าเครื่องเข้าเข้าขั้นคณิกะสมาธิ แต่นี้พอจิตเริ่มสบายไม่วุ่นวาย อารมณ์เริ่มเป็นสุข ต่อมาก็เริ่มใช้ปัญญา ใช้ปัญญาด้านอนุในอนุสติ คือใช้ปัญญาตามอารมณ์ของพระโสดาบัน คิดว่าบุคคลที่ท่านเป็นพระโสดาบันคือเป็น